ก็สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลนะครับ ลุงของเก่าวันนี้นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้ลุงไปตาม แม่ตะเคียนแม่มาลีนะครับเดี๋ยวลุงยังไม่ได้ไปเลยสำหรับคลิปคลิปหน้าค่อย เข้ามาติดตามกันนะครับวันนี้ลุงก็ ทำงานเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงลงคลิปเสร็จแล้วลุงก็จะไปนะครับตามมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ขอกันมานะครับ ว่า อยากดูของลุงมั่ง ของเฮงลุงเรืองก็ดูได้นะครับเหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่เหมือนที่ว่าเราจะได้ตัวเด็ดเหมือนกันหรือไม่นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะไปตามให้นะครับ เพราะว่า ก็ยุ่งอยู่กับงานนะครับก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับลุงจะลงให้ก่อนนะครับสำหรับฮานอยเมื่อวานก็แตกไปนะครับ อ่า หนึ่งน้อยนะครับวันนี้ก็จะเอาเข้า สามน้อยกันเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับพี่น้องแบ่งปันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตาม สถิติสูตรก็คือสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขในคลิปใดๆนะครับไม่ปักหมุดฟันธงให้นะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมแต่ละคลิปของลุงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากไว้นะครับที่ลุงของเก่าสามชัยนะครับ ก็วันนี้สำหรับวันที่สามสิบเอ็ดตคหกสามฮานอยตัววิ่งตัวรูดนะครับพี่น้อง ฝากกันไว้นะครับ ก็หวยลาวก็วันจันทร์ค่อยติดตามกันก็แล้วกันนะครับไม่ว่าใครเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ผู้เข้ามาติดตามนะครับสูตรก็คือสูตรพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสาธุขออนุโมทนานะครับพี่น้องผู้ที่ทำบุญเข้ามากับลุงของเก่านะครับ ไม่ว่าจะ เป็นอย่างไรนะครับเข้าไม่เข้าอยู่ที่พี่น้องนะครับบุญเท่านั้นที่หนุนนำนะครับฝากกันไว้นะครับ ทักทาย add ไลน์เข้ามาใต้คลิปนะครับคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับพี่น้อง ตอบทุกช็อตทุกคอมเมนต์นะครับขอให้โชคดีก็แล้วกันผู้ที่ให้นะครับ ผู้ที่ไม่ให้ก็เช่นกันนะครับขอให้ได้ร่ำรวยทุกท่านทุกคนสำหรับวันนี้แนวทางแบ่งปันพี่น้อง ก็เช่นเคยนะครับ ลุงก็จะได้ไปตามคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็น ก็ตะเคียนแม่มาลีเหียนบอก เลขเด็ดนะครับ ก็จะเป็นงวดแรกนะครับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับเดี๋ยวลุงไปตามให้นะครับ จะขึ้นมาอยู่ที่วันนี้อาจารย์ก็บวงสรวงนะครับที่เอาขึ้นมาที่วัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับลุงจะไปตามมาให้นะครับพี่น้องได้ชมกันต่อไปนะครับฝากกันไว้นะครับแนวทางก็แบ่งปันเช่นเคยพี่น้อง สูตรก็คือสูตรนะครับ มีเข้ามีหลุดไม่ว่ากันนะครับฝากกันไว้แนวทางแบ่งปันเช่นเคย พี่น้องผู้เข้ามานะครับน่าจะเป็นนะครับตัวเลขตัววิ่งตัวรูดนะครับเตรียมปากกาขึ้นมาแล้วก็เตรียมจดกันไว้นะครับ ฝากแนวทางแบ่งปันเช่นเคยไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตาม กด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะครับจะได้ไปต่อหรือไม่ ลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับลุงไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้พี่น้องโชคดีก็แล้วกันสำหรับวันนี้ สามตัวแตกตัววิ่งตัวรูดที่น่าจะเป็นนะครับรูดแปดนะครับ รูดสามรูดสองสำหรับวันนี้นะครับ ก็สามตัวเต็งโต๊ดนะครับเจ็ดแปดสอง หนึ่งสามแปดนะครับหกสามเจ็ดจะแตกหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมในคลิปนี้ วันนี้นะครับไปกลับด้วยนะครับรับทรัพย์เต็มๆนะครับชัวร์ๆสามหน่อยเลยนะครับวันนี้ลุงลงให้แนวทางแบ่งปันพี่น้องเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมพี่น้องแต่ละคลิป ก็สำหรับวันนี้แนวทางแบ่งปันตัวเลขก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับหกสามสามหกไปกลับนะครับพี่น้อง แปดสองสองแปด สามแปดแปดสาม สี่แปดแปดสี่วันนี้วันพระแปดน่าจะมานะครับ เจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ บางทีน่าจะตองด้วยนะครับแปดแปดนะครับพี่น้องซื้อหลุดซื้อเกินซื้อกันไว้ด้วยนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไม่ปักหมุดฟันธงให้นะครับพี่น้องหาซื้อกันเองนะครับ ลุงไม่รู้ด้วยนะครับพี่น้องขอให้โชคดีก็แล้วกันสำหรับผู้ที่ add ไลน์ หรืออย่างไรก็ดีนะครับเข้ามานะครับขอหมายเลขบัญชีนะครับทำบุญกับลุงนะครับขออนุโมทนาสาธุด้วย สัจวาจาที่ดีๆนะครับที่ลุงลงให้แนวทางแบ่งปันนะครับตราบใดที่วันใดที่ลุงยังมีลมหายใจพี่น้องจะหายจนนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันใดที่มีลุงพี่น้องก็ต้องมีตังค์นะครับพี่น้องฝากกันไว้แนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชม ไม่ได้โม้นะครับฝากกันไว้วันนี้เข้านะครับสามตัวแตกแน่นอนนะครับไม่ปักหมุดฟันตรงให้รับทรัพย์เต็มๆนะครับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามก็ดีนะครับ ชัวร์ๆกันเลยนะครับวันนี้สามตัวแตกนะครับพี่น้องฝากกันไว้ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ก็แนวทางก็แบ่งปันเช่นเคยพี่น้อง ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามา จงโชคดีกันก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวเลขวันนี้ที่น่าจะเป็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรูดแปดรูดสามรูดสองนะครับเจ็ดแปดสองพี่น้อง หนึ่งสามแปดหกสามเจ็ด หกสามสามหกไปกลับนะครับรับทรัพย์กันเต็มๆพี่น้องแปดสองสองแปด สามแปดแปดสามนะครับสี่แปดแปดสี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดนะครับวันนี้รับหน่อๆนะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับรอลุ้นกันเย็นนี้นะครับ ห้าโมงเย็นนะครับฝาก เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนก็แล้วกันผู้เข้ามาติดตามนะครับลุงลงให้วันนี้ก็ แนวทางก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ขอให้พี่น้องจงร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนผู้เข้ามาติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ผู้ที่ add ไลน์ขอหมายเลขบัญชีมาก็ขออนุโมทนารอรับก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวลุงส่งให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์นะครับทาง message นะครับ ก็ add ไลน์เข้ามาดีนะครับ <coughs> ก็จะดีกว่า message นะครับเพราะว่าลุงไม่ค่อย แต่แชร์ไปที่ Facebook นะครับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามเข้ามาชมก็คงจะ ได้รับกันนะครับฝากกันไว้นะครับขอมาหมายเลขบัญชีนะครับ add ไลน์เบอร์เช่นเคยนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิม ที่ลุงลงให้นะครับฟังไม่ทันก็ย้อนคลิปเอานะครับหาดูกันเองนะครับ ว่าที่ลุงลงให้นะครับ แนวทางแบ่งปันเข้าแตกจริงหรือไม่นะครับ ชัวร์หรือไม่ฝากกันไว้นะครับ วันใดที่ลุงยังมีลมหายใจพี่น้องต้องหายจนแน่นอนครับฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ ขอให้พี่น้องจงโชคดีสำหรับวันนี้ แนวทางก็คือแนวทางนะครับพี่น้องแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิด ไม่มีสิ่งใดที่ดีๆที่จะมอบให้โอมมหานาชาลิติเอหิมมะนาชาลิติเอหิมมะนาชาลิติเอหิมมะนามาพะทาพะทานามามานะพะทา สาธุสาธุพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับขอให้โชคดีก็แล้วกันสำหรับวันนี้แนวทางแบ่งปันพี่น้องท้ายคลิป ศูนย์จุดห้า วินะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแคปหน้าจอกันไว้นะครับ ลุงได้มาแล้วนะครับตัวเลขเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ให้งมงายนะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับแนวทางก็แบ่งปันเช่นเคยวันนี้น่าจะสามตัวแตกนะครับ ผู้เข้ามานะครับลองลุ้นกันดูนะครับคนที่ไม่ตามก็ไม่ได้นะครับพี่น้อง ถ้าใครตามลุงไม่เสียหลายนะครับ เข้าไม่เข้าอยู่ที่ตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปของลุงนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ แคปหน้าจอนะครับเอาไว้หาซื้อกันเองนะครับไม่ปักหมุดฟันธงให้ชัวร์ๆนะครับรอรับทรัพย์เย็นนี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับพี่น้อง แบ่งปันทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้ลุงลงให้แล้ว ศูนย์จุดห้า วินะครับลุงจะได้ไปตามต่อนะครับเดี๋ยวตามกันต่อวันนี้กันเลยนะครับ ลุงจะไปตามหัวใหญ่หวยรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นออมสินหรือตัวเลข วันที่หนึ่งพรุ่งนี้นะครับรอลุ้นกันนะครับลุงจะไปตามแม่ ตะเคียนนะครับขึ้นมาใหม่นะครับวันนี้เป็นวันได้ยินข่าวว่าจะแต่งงาน อของแม่ตะเคียนนะครับ ทั้งสองนะครับเดี๋ยวลุงจะไป ตามมาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสวัสดีครับ